กับน้ำแล้วก็ จะเอาหอยนะคะขึ้นเอาหอยขึ้นจากบ่อเพื่อจะทำ อ่าเฮ็ดเป็นหอยที่ว่าเฮาบรรจุแพ็คถุงแกะแกะหัวออกเอาไว้ถ้าขายพี่น้องที่มาช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้องมาเบิ่ง
แม่ถ่ายหนูด้วยหนูตัวเล็ก แม่ถ่ายหนูด้วยหนูตัวเล็กด้วย
นะคะมาเบิ่งว่าหอยที่เฮาเฮ็ด เฮาเลี้ยงไว้มันได้ผลบ่มันหน่วยใหญ่ขนาดใดนะคะนี่ที่ตักขึ้นมาแน่แล้ว นะคะนี่ที่ตักขึ้นมาแน่แล้วบัดนี้ในบ่อของเฮา
นี่ตัวเนี้ย เนี่ย
นะคะในบ่อของเฮายายบลตักแน่แล้วมันก็เลยกวนอ่ารบกวน รบกวนมันแล้วมันก็จะมุดลงไปพี่น้องมันเดี๋ยวมันก็พอมันเงียบเงียบเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาใหม่เขาก็จะตักเอาเลือกเอาที่ว่า นะคะเฉพาะเอาหน่วยหน่วยหน่วยใหญ่ๆอ่ะ วังหันน่ะเต็มร้อยเต็มเลยร้อยเต็มไอ้นี่เลยนี่บ่ เขาก็จะเอาประมาณว่าหน่วยใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ หน่วยใหญ่ขนาดนี้เขาคัดเอา หน่วยใดมันบ่ใหญ่เขาก็ เขาก็จะเอาลงไปในบ่อคือเก่า นะคะเขาก็จะเอาตัวหน่วยใหญ่ๆ
ถ้าถ้าถ้าตัวไหนมันใหญ่ก็เอา
อันนี้ก็คือ ผลผลิตนะคะที่เขาเฮ็ดไว้หลายเดือนแล้วนะคะถ้าเขาอยากกิน เขาก็สามารถนะคะมาตัก มาคัดเอาตักเอาไปต้ม เอาไปต้มเฮ็ดกินจะไปก้อยจะไปตำซั่วกินกับส้มตำอีหยังก็ได้นะพี่น้อง อันนี้ก็คือมันเป็นความสะดวกสบายของเฮาถ้าเฮา เฮามีบ่อมีที่มีหยังพอเฮ็ดได้เฮาก็ จะเอามาเฮ็ดไว้เพื่อเป็นอาหารเนาะเพื่อเป็นอาหารแล้วก็ เอามาขายเป็นรายได้เสริมของเฮา อันนี้ยายบลก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งดอกโดนแล้วนะคะโดนแล้ว เพราะว่าเฮาก็ยุ่งยากหลายๆอย่าง วานเมื่อก่อนนี่ก็เพิ่งจะเฮ็ดปลาร้านะคะปลาร้าบองปลาร้าสับ เอาไว้ถ้าขายไว้ถ้าให้พี่ให้น้องในช่วงเทศกาลที่ใกล้จะถึงนี่เนาะสงกรานต์ ก็เจ้ามายามบ้านยามซองอยากได้ของไปฝากพี่ฝากน้อง เอาไปอยู่ไปกินนะคะเฮากะ มีไว้บริการ น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้า ปลาร้าบองปลาร้าสับบ้านเฮาล่ะพี่น้อง นี่มันต้องรอมันต้องรอให้มันลอยขึ้นอีกก่อน เพราะว่าถ้าตัวใดเฮาตักบ่ถูกเนาะเฮาตักบ่ถูกตัวใหญ่ๆน่ะ มันก็จะมุดลงไปเด้ มันจะมุดลงไปแล้วก็พุ่นละมันลอยขึ้นมาเฮาก็มาตักเอาอีกเทื่อนึง ถ้าเฮาตักบ่ได้บ่พร้อมกันนี่ก็คือมัน เฮามาซูนมันแล้วมันก็สิมุดลงไปแล้วพี่น้อง
มดลงไป
อาหารลอยเต็มเลยอาหารลอยเต็มเลยล่ะ
โอ้ยน้ำเยอะเกินไปแล้วเว้ย ทำไมน้ำแห้งแล้ว
อืม น่ะมันหมดลงไปเขาก็ตักบ่ถือ ตักบ่ถึง
ไม่อยากไม่ไล่หนูตัวเตี้ย
เว้าดูไว้น้องฟังนี่
เว้าจนลิงหลับ
เขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดหยังก็บ่รู้เรื่องเลยนี่ เว้าอยู่นั่นแหละ เขาก็ตักเอา มันก็ลอยขึ้นมาพี่น้องตัวใหญ่ๆมันลอยขึ้นมาเขาก็ตักเอา เต็มเลยแหละอยู่ในบ่อนี่แต่ว่าเฮากวนมันเฮาตักมันบ่ถูกที่แรกมันก็สิ มุดลงไปเดี๋ยวพอคนเงียบมันก็ลอยขึ้นมาอีกพี่น้องมันก็ลอยขึ้นมาเกาะกับ อ่าต้นผักผงชูรส อ่ะเดี๋ยวยายบดจะพาไปเบิ่ง
เฮ้ยเราตาหนูแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อที่เฮาเลี้ยงไว้ว่ามันเป็นจั่งใด เนี่ยพี่น้องอันนี้ อันนี้หอยเอาตักขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยายบลจะพาไปเบิ่ง โอ้ยเบิ่งหน่วยใหญ่เหลืองโอ้ยหุยไห้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อที่เป็นเป็นบ่อปอกปูนเนาะหลังทางหลังบ้านว่า เออมันเป็นจังได นี่หลังบ้านฝนตกพี่น้องหกหก กองดินกองกองทรายไว้ให้หลานเล่น กองทรายไว้ให้หลานเล่นอันนี้เป็น นะคะรถซาเล้งคู่ชีพ นี่เป็นบ่อ บ่อปูนปอกปูนพี่น้องปอกปูนวันนี้ยายบนยังไม่ได้ไปหาอาหารมาให้มันอยู่ เห็นบ่มันจะลอย ลอยขึ้นมากินไอ้ กินวัชพืชกินจอกกินแหน พี่น้องเห็นบ่หน่วยใหญ่ๆ โคโลคิลีใกล้สิพอเก็บอีกแล้วเพราะว่าตอนนั้นนายบนเก็บออกไปต้มนะคะก็ได้ เกี่ยวละสองสามโลนี่แหละหัวมันเนาะ วันนี้หัวมันนี่ถ้าเขาขายก็สิอยู่ที่ประมาณ โลละร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาทเนาะพี่น้องมันกินอันนี้จนว่าเบิดแล้วนี่กินจอกกินแหนเบิดแล้วนี่ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปเอามาใส่ให้มันอีกอยู่ว่าหันมีเวลาพี่น้องเบิ่ง นี่นี่นี่ขนาดนี้เขาเก็บออกได้แล้วเด้นี่ เก็บออกต้มได้แล้ว นะคะเอาออกเฮ็ดกินได้แล้ว มันอยู่เกาะอยู่น้ำขอบน้ำขอบน้ำในในในน้ำเนาะ เนาะพี่น้อง เออมันก็จะมืดน้อยน้อยเนาะ ทั้งเบิดนี่ที่ยายบนเฮ็ดไว้นี่นะประมาณ นะคะพี่ประมาณเกือบสามสิบเกือบสามสิบปอกค่ะพี่น้อง อันหลายคนถามมาอยู่ว่ายายเป็นจั่งใดหอยยาย อันใหญ่เราไปอย่างสีเนาะหอยสีเลี้ยงไว้ใหญ่เราไปว่าซั่น พี่น้องนี่เห็นบ่มันลอยลงลิงอยู่นี่ มันมากินจอก กินจอก อยู่น้ำขอบเนาะอยู่น้ำขอบ เอ้ยยายบนก็สิถือกล้องอาจสิแบบว่าบึบบับบึบบับแน่จังน้อยก็ต้องขอขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่คนอยากเห็นอยู่ว่าเออเฮ็ด เลี้ยงหอยเลี้ยงหยังอ่ะเป็นตาได้กินอยู่บ่มันเป็นจั่งใดนะคะถ้าให้เบิ่งแน่ หั่นล่ะยายบนยังบ่ทันมีเวลาก็เลยบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งปานใด โดนๆเฮาก็สิมา ถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่งพี่น้องอืม นี่เนาะ พูนไปพุ่นล่ะพุ่นพุ่น พุ่นหลายไปทางนั้นหลายอยู่ นะคะ นี่มันมากินจอกมันขึ้นมาลอยมากินจอกพี่น้อง ว่าเฮาจอกเอาแหนมาใส่ไว้ให้มัน เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย พี่น้อง นี่จับกันเป็นก้อนนี่ แต่ละบ่อ เอ้ยเอาพี่น้องกำปื้อปื้ออยู่นี่บ่ นี่พอกินแล้วเลยเลยนี่พอกินแล้วนี่กำลังงามเลยพี่น้อง ตุ่นจังสีกำลังงามเลย นะ กำลังงามเลยนี่ หัวกำลังพอดีเลยกำลังกรอบกรอบ พี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านบ้าน
บางไปใส่รองเท้าไปตามดูน้องบ้านนี่แหละ
มันไปเตะเหิงล่ะ
ก็แม่ตายางไปเบิ้งเนาะ
หลาน หลานก็ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ไข่ของเขานี่ ไข่เขาที่ว่าขึ้นมาไข่น้ำขอบตะฟังจังสิขอบ ขอบปอกปูนจังสิพี่น้องอันนี้กำกำนี่เริ่มจะแตกเป็นตัวน้อยแล้วเด้ เนาะ เต็ม ก็เฮาก็เก็บออกบ่อนั่นแน่บ่อนี่แน่จังสินะ เวลามัน พอเก็บเฮาก็เก็บออกพี่น้อง เก็บออกไปต้มคัดออกไปต้มแล้วก็แบบว่า หัวใดใหญ่อิหยังเสียเฮาก็ออก บ่ ได้กินอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดไปมันบ่ได้ ใส่แฮงมันบ่ได้ลงทุนอิหยังมากมาย เฮาก็เฮ็ดปล่อยถิ่มไว้หา จอกหาแหนหาผักมาลงให้มัน อืมพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่เด้เนาะ บ่อนั่นบ่อนี่ เก็บบ่อนั่นโลบ่อนี่โลมันก็หลายบ่อมันก็หลายปอกนะ ปอกปูนมันก็หลายปอกนะพี่น้องเห็นบ่ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่ บ่ มาดิ เบิ่งสวนผักบัดนี้สวนผักยายบุญพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลา บ่มีเวลามาจัดการหญ้าจัดการ ทำความสะอาด ตั้งแต่เฮาเฮ็ด กินโลดเก็บกินโลดหมากมอน หมากมอนมอนเบอรี่ ไปน้ำเมืองนอกลูกไป อันนี้เป็นสวนผักบ่ได้ บ่ได้มาจัดการมันโดนแล้วพี่น้อง ผักอันนี้ก็แดดแห้งหลายจนใบเหี่ยวบัดนี้มาถือกฝน ถือกฝนในสวนนะคะพี่น้องในสวนที่ว่ายายบนผ้าเห็ดผ้าไทยให้เบิ่งตอนนั้นน่ะผักงามๆอ่ะ คุณนายตื่นสายถือแดดกำลังสิบานดอกไม้พี่น้อง กำลังบานเนี่ยยายบลจะมาถางถางตรงเนี่ยออกจะมา ขุดเอาหญ้าเอา เอาไอ้ ผักที่มันแก่มันหยังแล้วเนี่ยเอาออกพี่น้อง มึงบักเขือพวงบักเขือบักเขือพวง ซื้อมาแต่ตลาดเด้นี่ ซื้อมาแต่ตลาดซองหนึ่งได้สามสี่ต้นเออก็ได้ผลแหละพี่น้องนี่เป็นดอกแล้วเห็นบ่ เป็นดอกเป็นหยังแล้วสิได้กินหน่วยอยู่ หลายปีไปก็สิ โอเคอยู่เด้ มะเขือพวง บัดนี้เว้าเรื่องบัก บักเขือเล่นบักเขือพวงหน่อยเฮาบักเขือเขือเนาะเออเอิ้นบักเขือเขือหลายพี่น้องเอ้ย ขับทีบขับแดนอยู่ไม่มีผู้กินกินบ่ทันกินบ่ไหว อืมแดงเจเวเจเวอยู่กับ พุ่มมัน อันนี้ก็อยู่อยู่ตรงนี้ก็มีน้ำกันอีกก็ มีน้ำกันอีกก็หลายบ่อคือกันเนี่ยอันนี้ก็ได้เจ็ดอันนี้ก็เจ็ดบ่อพี่น้อง เบิ้งเบิ้งสังเกตเบิ้งนั่นหน่วยหอย เห็นบ่หน่วยหอยลอยลงลงเลงอยู่ แม่นเบิด พอได้กินพี่น้องพอได้กินอยู่ดอก นะยายบนกะ ยามว่างๆที่บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังอะเฮ็ดหยังก็อยู่นำจังซี่แหละพี่น้อง อยู่นำจังซี่ล่ะอืม เนาะ พอได้กินคันสิกินอยากตำบักหุ่งอยากต้มบักหอยอยากก้อยอยากหยังเราก็มาเก็บ เก็บไปเฮ็ดกินซ้ำสิกินนี่มันก็ได้กินอยู่ อืมผักก็เราก็ปลูกไว้ เนาะพอได้ลวกกินกับป่นกับหยังไปกินกับปลาแดกบงปลาแดกบองไป ยายบนจะลื้อ จะลื้อ ข้างบักแตงข้างบักทั่วนั่นออกพี่น้อง สิลื้อออกให้หยัง สิปลูกข่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเป็นหุ่มแน่มันคุมแน่ก็เลยว่า เนี่ยจะลื้อออกเลยจะปลูกข่าบ่ หมู่ ที่ปลูกไว้มันก็โอเคน่ะ มันโอเคอยู่มัน ดินมันดีนะ พี่น้องมัน ปลูกข่าไว้ก็งามอยู่ เออนี่แหละเป็นชีวิตบ้านๆเนาะ ทำมาหากินไป หมักทั่วก็ยังเป็นหน่วยให้ได้เก็บอยู่ได้ไหนพี่น้องเอ้ยเนี่ย นะบักทั่วก็ยังมีเด็กให้เก็บให้เลี่ยมอยู่ อืม อืมหวาน เขือเขือ อย่างเก็บไว้เก็บไว้เต็มอยู่ กินมาท่าน กินมาห้างกินมาเบอะ อืม ร้านผักบุ้งผักเสียน หน้าบ้านก็พอได้กิน เอาทำนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวบนจัดการต่อกันเด้อบ้านนี้ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจเขามาชมชีวิตบ้านๆมื้อนี้ไปวัดไปบ้ามากเอาบุญมาฝากพี่น้องเอ้ยหวัดดีสุขสุขคนจ้า